หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จีวรเผาไม่ไหม้ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านเป็นพระที่มีเมตตาธรรมต่อสาธุชน และแม้ต่อสัตว์น้อยใหญ่ ดังเรื่องที่เล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยก่อนว่า หลวงพ่อชอบเลี้ยงช้าง คือที่วัดของหลวงพ่อเงินจะเลี้ยงช้างไว้จำนวนหลายเชือกด้วยกัน วันหนึ่งหลวงพ่อเงินได้สั่งให้ญาติโยมและลูกศิษย์ทำการหล่อปลอกช้าง พวกญาติโยมลูกศิษย์ก็จัดเตรียมฟืนตั้งเตาเผาและสูบเตาหลอม เมื่ออุปกรณ์พร้อมเสร็จก็เริ่มตั้งเตาเผาเริ่มทำการสูบเตาหลอม หลายคนช่วยกันผลัดเขาผลัดออกสูบอยู่นานไฟก็แรงกล้า แต่ทว่าโลหะก็ไม่ละลายสักที ในขณะนั้นหลวงพ่อเงินก็นั่งดูอยู่ด้วย และก็เอ่ยขึ้นว่า สูบไม่ดี สูบไม่ดี หลอมไม่ละลาย ญาติโยมพอได้ยินอย่างนั้นก็ยิ่งสูบกันใหญ่ เวลานั้นก็ใกล้ถึงเวลาฉันข้าวลูกศิษย์ที่เตรียมภัตตาหารก็มานิมนต์หลวงพ่อเงินไปฉัน หลวงพ่อเงินลุกขึ้นแล้วก็แกล้งโยนผ้าจีวรใส่ในเบ้าหลอมที่มีถ่านไฟแดงกล่ำ หันหน้ามายิ้มมองญาติโยมที่กำลังสูบเตาแล้วก็เดินออกไปฉันข้าว พวกลูกศิษย์เห็นหลวงพ่อโยนจีวรมาก็ยิ่งสูบกันใหญ่ ผลัดกันเข้าสูบเตาจนทุกคนเหนื่อยล้าไปตามๆกัน เรื่องอัศจรรย์ที่ต้องตะลึงไปตามๆกันอีกครั้งในอิทธิปาฏิหาริย์หลวงพ่อเงินคือ ไฟในเตาที่แดงกล่ำไม่สามารถที่จะเผาไหม้จีวรของหลวงพ่อเงินได้เลย ทุกคนมองหน้ากันแล้วก็ใช้ไม้คีบเอาผ้าจีวรผืนนั้นออกจากเตาหลอม แล้วก็ตัดฉีกแบ่งกัน คนละชิ้นสองชิ้น แบบว่าได้ของดีกันทั่วหน้า จนหลวงพ่อเงินฉันข้าวเสร็จแล้วกลับมาดูปรากฏว่าไม่เห็นจีวรก็เลยเอ่ยถามว่าจีวรฉันไปไหนแล้วล่ะ ไฟคงแรงน่าดูเชียว จีวรไม่เหลือเลย พวกญาติโยมก็นั่งลงพนมมือแล้วกราบเรียนถวายหลวงพ่อเงินไปว่า พวกกระผมตัดแบ่งกันแล้วครับ มือก็จับชิ้นผ้าจีวรที่คอโชว์ให้หลวงพ่อเงินดู หลวงพ่อเงินก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็พูดว่า แหม แม้แต่จีวรของฉันก็ไม่เว้นนะ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องเล่าขานอีกเรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงตบะบารมีธรรมของหลวงพ่อเงิน ยอดพระเถราจารย์แห่งเมืองพิจิตรผู้ทรงคุณวิเศษในการนี้ จึงขอนำเอาพระคาถาของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรมาลงไว้เพื่อเป็นวิทยาทานความรู้ใช้ภาวนาเวลาเดินทางไปไหน ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสำรวมจิตกล่าวคาถา สุสูสังอรหังภควา คำบูชาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วสำรวมจิตกล่าวคำบูชา อะกะอะทิอะทิอะกะทิอะกะอะ วันทามิ อาจาริยันจะ หิรัญยะ นามะกัง ทิรัง สิทธิ ทันตัง มหาเตชัง อิทธิมันตัง วสาทรัง คาถาเมตตามหาลาภ สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมา ณชาลีติ สิทธิธัมมัง จิตตังมะมะ ข้าวของไหลมา ณชาลีติ สิทธิสังฆัง จิตตังมะมะ เงินทองไหลมา ณชาลีติ ชิมพลีจะมหาลาภัง ภวันตุเม